สิบสาม ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าหน้าที่หกสิบสามข้อที่หนึ่งร้อยเก้า ความเข้าใจ เชื่อและชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง เป็นรหัสเป็นปัญญาที่จำเป็นที่สุดที่สำคัญที่สุดมีฤทธิ์ที่สุดในการดับทุกข์ในการคลายความยึดมั่นถือมั่นในการเข้าสู่ความผาสุกที่แท้จริง นะแล้วก็เติมคำว่าวิบากต้องรับกิเลสต้องล้างพุทธะจึงจะเกิดนะข้อที่หนึ่งร้อยเก้านะ เติมคำว่าวิบากต้องรับ กิเลสต้องล้าง นะพุทธะจึงจะเกิด นะ นะ เติมคำว่า วิบากต้องรับ กิเลสต้องล้าง นะพุทธะจึงจะเกิด นะ วิบากดีหรือร้ายนี่มันต้องรับนะคือมันปฏิเสธไม่ได้ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี่แหละ เพราะท่านเป็นพลังชีวิตพลังเทพนะนะเทพสารถีเลย นะเทพโอ้โหผู้มีฤทธิ์สารถีก็เป็นผู้ที่ เคยได้ยินว่าคนขับรถนะถ้าเป็นรถก็คนขับรถนะสารถีเนี่ยคนขับ คนขับเครื่องยานยานพาหนะ ผู้ควบคุมยานพาหนะนะผู้ขับผู้ควบคุมยานพาหนะนะสารถีสามารถพาไปตรงนั้นตรงนี้ได้ นะนั่งยานพาหนะพาไปตรงนั้นตรงนี้ได้คำว่าเทพเทพก็เป็นผู้ที่มีฤทธิ์ไง สารถีก็นะผู้ที่ขับยานพาหนะ นะพาไปตรงนั้นตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเทพสารถีนี่ท่านพาไปแค่สองนรกกับสวรรค์ ท่านมีหน้าที่พาไปแค่สองมีสองเส้นทาง เราคิดพูดทำไม่ดีเป็นวิบากไม่ดีท่านก็พาไปนรก <laughs> ไปสู่ความเดือดร้อน คิดพูดทำดีเป็นวิบากดีท่านก็พาไปตีตั๋วไปสวรรค์ นะอยู่ที่เราจะตีตั๋วไปไหนล่ะ อยากตีตั๋วไปนรกก็คิดพูดทำไม่ดีสิผิดศีลเข้าไปสิ เสพกิเลสเข้าไปสิท่านก็โอ้ตีตั๋วไปนรกแล้วท่านก็พาไปเลยนะอ๋อตีตั๋วไปนรกอ้าวไปนรกเหรอเอามามามานะพาไปสู่ความเดือดร้อน <laughs> สู่นรก นะเราคิดพูดทำดีถูกศีลถูกพุทธะโอ้ตีตั๋วไปสวรรค์ <laughs> ท่านก็พาไปสวรรค์พาไปนิพพานเลยพาไปสวรรค์พาไปสู่สภาพดีๆนะสู่ใจไร้ทุกข์เลย อยู่ที่เราจะตีตั๋วไปไหนอ่ะมาตาลีท่านพร้อม นะท่านพร้อมพาไปเลยนะ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นวิบากต้องรับ วิบากดีก็ต้องรับมันปฏิเสธไม่ได้เราจะรู้เลยบางดีบางอย่างจะเข้ามาเรายังไม่อยากเอาตอนนั้นด้วยซ้ำไม่เอาไม่เอาไม่ได้เลยต้องรับอย่างเดียวเลย ไม่เอาก็ไม่ได้ ต้องรับ แต่รับแล้วก็หมดฤทธิ์ก็หมดไปหรอกนะไม่ต้องไปกังวล <laughs> ว่าเขาจะอยู่ไปตลอดหมดฤทธิ์ก็หมดไป นะวิบากก็ต้องรับ วิบากดีก็ต้องรับ วิบากร้ายก็ต้องรับนะเรื่องร้ายๆที่เข้ามาที่เราไม่ต้องการแต่ปฏิเสธไม่ได้เราต้องเข้ามาดันดันดันเข้ามาเต็มใจรับเลยเต็มใจให้หมดไปเลย ต้องรับรับแล้วก็หมดไปเหมือนกันเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเป็นพลังงาน นะเป็นสัจจะ เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าเวลาเราคิดพูดทำดีหรือไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นคลื่นแม่เหล็กดีหรือไม่ดีเหมือนกับ มันก็บันทึกเป็นนะคลื่นดีหรือไม่ดีตามนั้นเราสร้างผลดีหรือไม่ดีตามนั้น ก็เหมือนกับคลื่นที่มีอยู่ในโลกเนี่ยคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์คลื่นโทรศัพท์เนี่ย เขาก็สร้างภาพแสงสีเสียงได้หมดเลยนะสร้างภาพแสงสีเสียงได้หมดเลย นะสร้างความร้อนความเย็นก็ได้ นะสั่งให้เปิดให้ปิด ไฟน้ำก็ได้หมดเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์อะไรก็ได้หมดสั่งให้โดรนบินไปตรงนั้นตรงนี้ก็ได้คลื่นใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะ เครื่องคอมพิวเตอร์ใส่โปรแกรมเข้าไปใส่คลื่นเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ส่งเข้าไปให้ดูดดึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ให้โดรนบินไปตรงนั้นตรงนี้ก็ได้ ไปเป็นคลื่นอย่างเงี้ย นี่คลื่นทั่วๆไป ให้เปิดปิดประตูก็ได้ นะเปิดปิดน้ำไฟก็ได้ นะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะใช้คลื่นใช้รีโมททำเปิดเสียงปิดเสียงอะไรก็ได้หมด เห็นไหมคลื่นแม่เหล็กนี่ทำได้คลื่นแม่เหล็ก สามารถที่จะ เคลื่อนวัตถุตรงนั้นตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ได้ฉันใดสร้างความร้อนความเย็นสร้าง ภาพแสงสีเสียงทำอะไรอะไรได้ทุกอย่างชั้นใด คลื่นแม่เหล็กแห่งวิบากดีร้ายก็สามารถที่จะดูดดึงทุกสิ่งทุกอย่างในมหาจักรวาลเนี่ยสิ่งดีสิ่งร้ายในมหาจักรวาลนี้เรามาสร้างสภาพดีร้ายได้ทุกอย่างทุกเหลี่ยมทุกมุมทุกลีลาได้เช่นเดียวกันชั้นนั้นเหมือนกัน ชั้นนั้นเหมือนกัน เห็นไหมเราอย่างเช่นเวลาเราเกิดอุบัติเหตุบางทีโอ้นั่น ใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุ ดูแล้ว ไม่น่ารอดตายแน่ๆ แต่มีไหมคนรอดตายมีไหมเออรอดตายได้ไม่น่าเชื่อรอดตายได้โอ้โหรอดตายได้ดูลักษณะแล้วไม่น่ารอดอะตายแน่ๆเลยรอดตายได้เฉยเลยคนอื่นตายหมดเราไม่ตายอะไรเงี้ยนะหรือคนคนนั้นไม่ตาย เออคนอื่นตายหมดแย่หมดเลยคนคนนั้นเออไม่ตาย อย่างเงี้ยไม่ตายไม่แย่หรือแย่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้น แย่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นโอ้โหดูลักษณะต้องแย่มากแต่ก็เอ้ากลับแย่นิดเดียว หรือบางทีดูลักษณะแล้วต้องตายเลยกลับไม่ตายอย่างเงี้ย นั่นแหละมีพลัง พลังความดีนี่แหละ คุ้มครองไว้ดันตัวร้ายออกดูดดีเข้ามาคุ้มครองดันร้ายออกได้เก่งขนาดนั้นเลยแหละท่านเก่ง เนี่ยพลังวิบากดีก็ช่วยได้ ซึ่งแต่ละคนมีไม่เท่ากันส่วนพลังงานอื่นๆก็มีเหมือนกันพลังความร้อนความเย็นอะไรในระหว่างนั้นก็มีเหมือนเหมือนกันไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ทำอะไรได้ถ้าทำได้ป่านนี้ก็รอดตายกันหมดแล้ว นะ ไอ้ที่ต่างกันในแต่ละชีวิตคือพลังความดีเนี่ยดีร้ายที่ต่างกัน หรือบางทีเราบาดเจ็บที่ใดที่หนึ่งระวังระวังไม่ให้อะไรโดนระวังระวังไม่ให้อะไรโดนแล้วเป็นไงโดนไหมโดน ครั้งเดียวเลยใช่ไหมเอ้ยโดนตำรวจกี่ทีเออตรงกลางเลยใช่ไหม <laughs> โดนตำรวจกี่ทีวันใหม่ไปอยู่ที่ใหม่มันยังกระแทกที่เก่าอ่ะใช่ไหม วันใหม่ไปอยู่ที่ใหม่มันกระแทกที่เก่าเอาอันใหม่มากระแทกก็มีอันเก่ามากระแทกก็มีโอ้กระแทกที่เดิมของเรา มันเหมือนใครจงใจเลยเนาะ เหมือนจงใจเลยแม่นจริงๆเลย โดนที่อื่นบ้างก็ไม่ได้ วันใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ นะ ก็ยังกระแทกที่เก่านั่นแหละบาดเจ็บเข้าไปอีก อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยมันชัดเจนเลยว่าพลังนี่มันอยู่ในชีวิตเรานี่แหละ พลังนี่อยู่ในชีวิตเรานี่แหละเราไปไหนมาไหนถึงดึงมาใส่เราก็อยู่ในชีวิตเรานี่แหละ ก็เราก็กำหนดได้ด้วยเราผิดศีลมากขึ้นก็โดนมากขึ้นถูกศีลมากขึ้นก็เบาไปเบาไปก็พิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์ได้ ในสิ่งเหล่านี้ มันชัดเจน เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ด้วยผิดศีลมากเข้านำก็นำเราอยู่งั้นแหละก็นำเราอยู่งั้นน่ะ พอเราถูกศีลเอ้าเบาลงเบาลง <laughs> ประหลาด ใช่ไหม ผิดศีลอีกโดนอีก ถูกศีลอีกเอาเบาอีกเอ้า เราจะจะว่ายังไงล่ะจะว่ามันเกิดจากใครอ่ะ ฮะว่าเกิดจากคนอื่นเหรอ ไม่ก็เกิดจากเรานี่แหละใช่ไหมถูกศีลหรือผิดศีล กายวาจาใจถูกศีลหรือผิดศีลอยู่ที่เรานี่แหละ นะนี่สร้างผลโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆเลย เนี่ยพลังวิบากดีร้ายยอดเยี่ยมอย่างเงี้ย ก็พิสูจน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ไป โดยเฉพาะพิสูจน์ได้หลัดๆปัจจุบันเลย ยึดมั่นถือมั่นกับไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่อะไรสบายใจกว่าใช่ไหม ใครล้างสุขปลอมทุกข์จริงได้กับล้างไม่ได้นี่ ใจมันต่างกันแน่นอน ล้างได้ใจก็ไร้ทุกข์ อะไรเกิดดับก็ไม่ทุกข์ยึดได้วางได้ ส่วนล้างไม่ได้เป็นไงโอ้โหใจก็เป็นทุกข์กลัวกังวลหวั่นไหวกลัวจะไม่ได้ สุขปลอมตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปใช่ไหม แล้วก็กลัวจะเจอทุกข์จริง ไม่อยากได้ทุกข์จริงอยากได้สุขปลอม นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็กลัวอยู่อย่างนั้นนะก็มีความกลัวกังวลหวั่นไหวทุกข์อยู่ตลอดเวลามันก็ชัดเจน นะ ชัดเจน นะนี่คือสัจจะอย่างนี้